โดนแท็กเขาบัม แท็กข่าวบัมอยู่นะหน้าบาคาร่า โอเคโอเคโอเค
แท็กน้ำเงินฟ้ากระลาดกลาง
เข้าทางเมืองนะ
กระลาดคาสิโนค่ะ
เส้นเข้าเมืองเส้นเข้าเมือง อาร์ เอส เอ็กซ์ ส้ม เออทางเขาเรียกทาง บาคาร่าเลย
ลงได้แล้ว
รถพัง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  อยู่ตรงเส้นเส้นเข้าเมืองมาจากบาคาร่าเส้นเข้าเมืองเลย
ไม่ไม่ควรลงก่อนหรือเปล่าทำไมวอต่อได้
ตรงเส้นเข้าเมือง
เฮ้ยลงสิแก้ม เกินไปปะ
เส้นย้อนค่ะเส้นย้อน
ไม่ไม่ไม่เกินไปปะรถพังแล้วก็ลงมาดี
มีปืนก็ยิงลงสิคะคุณเต๋ย
พี่มันเกินไปปะดูดิรถพังแล้วไม่ลงอ่ะอืม ให้กูทำไง
อ้าวก็ไม่มีปืนเองหรือเปล่าคะ
มันเป็นกฎเซิร์ฟอยู่แล้วแก้มแก้มงงเลย
อ๋อเปล่าค่ะไม่ได้งงค่ะแค่
อืมต้องรอเพื่อนมาก่อนเงี้ยเหรอ
อ๋อรถเป็นไรอ่ะ
ฮะต้องรอเพื่อนมาก่อนเงี้ย
รถพังแล้วครับ
เออแล้วคือตอนแรกก็ไม่มีเพื่อนมาด้วย ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ลองด้วยแต่คือทุกคนรถพังทำไงแข็ง ลองถามดิลองถามหัวหน้าดิ
เข้าใจเข้าใจว่ารถพังต้องลงไง
แล้วคือวอบอกเพื่อนจนแบบเพื่อนมาเนี่ย อันนี้ก็ทำให้เห็นนะเว้ย ไม่ไม่นี่ทำนี่คือไม่ได้เรียกร้องอะไรเว้ยแต่บอกบอกเฉยๆนะเว้ย ว่าว่ากูควรทำไงอะ
ย่าพี่
ไม่คือแก้มรถพังและแก้มไม่ลงรถไง
กูผิดเองแหละเออโทษทีกูผิดเอง
งั้นเดี๋ยวลงให้ค่ะปัดเลย
ไม่ต้องหรอกแก้มไปเถอะ มันไม่เกี่ยวเว้ยว่ามีปืนก็ยิงซีแต่กดเซิร์ฟคือรถก็ต้องลง
คือ คือเมื่อกี้อ่ะกำลังวออยู่มันก็เลยไม่ทันคิดไงคะว่าเข้าใจไหมคะ
ไม่ไม่ให้เต๋ยเอาไปให้เต๋ยเอาไปถ้างั้นให้เต๋ยเอาไป
ไอ้แข้งข้างหลัง
แข่งดำนะผมได้อยู่ไฮเบเข้า
เออกู
รถพังรถพังรถพัง
อยู่ตรงไหนคะตรงไหน
เส้นเส้นเข้าเมืองมาจากบาคาร่าเส้นเข้าเมืองเลย
ข้างในเนี่ยเส้น
เส้นเข้าเมืองไหนวะเฮีย
อยู่ตรงไหนวะ
ตรงเส้นเข้ามา
นู่นนู่นนู่นข้างบนเส้นย้อนไอ้เส้นย้อนเส้นย้อนเส้นย้อนอยู่ข้างบนเนิน
ไปกูตาม
เส้นย้อน
เอ่อสวนสวนมาไอ้นี่หน่อย
สะพานปลาอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไหน
ที่มันเกินไปปะดูดิรถพังแล้วไม่ลงอ่ะ อืม ให้กูทำไง
อ้าวก็ไม่มีปืนเองหรือเปล่าคะ
มันเป็นกฎเซิร์ฟอยู่แล้ว แก้ม แก้มงงเลย
อ๋อเปล่าค่ะไม่ได้งงค่ะแค่
อืมต้องรอเพื่อนมาก่อนไงเหรอ
อ้าวแล้วเป็นไรอ่ะ
ฮะ ต้องรอเพื่อนมาก่อนไงเหรอ
รถพังแล้วครับ
เออ แล้วคือตอนแรกก็ไม่มีเพื่อนมาด้วย ไม่ไม่ อันนี้ไม่ได้ร้องด้วยแต่คือทุกคนรถพังทำไงแทงลองถามดิ ลองถามวอหน้าดิ
เข้าใจเข้าใจว่ารถพังต้องลงไง
แล้วคือวอบอกเพื่อนจนแบบเพื่อนมาเนี่ย อันนี้ก็ทำให้เห็นนะเว้ย ไม่ไม่นี่ทำนี่คือไม่ได้เรียกร้องอะไรเว้ยแต่บอกบอกเฉยๆนะเว้ย
ตอนนี้อยู่ไหน
ว่ากูควรทำไงอะ
ย่าพี่
พี่โดนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ไม่คือแก้มรถพังแก้มไม่ลงรถไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
บาคาร่าเมื่อกี้
ว่ากำลังเคลียร์อยู่อ่ะเหมือนสกอต
กูผิดเองแหละเออโทษทีกูผิดเองแหละ
งั้นเดี๋ยวลงให้ค่ะปัดเลย
ตรงหน้าสะพานปลาข้างล่าง
ไปเถอะ
กำลังไป
อยู่ตรงทางเข้าเลยทางเข้าสะพานปลาเลยแล้วมันเป็นรางทางตัดลงไปไฮเวย์
มันไม่เกี่ยวเว้ยว่ามีปืนก็ยิงซีแต่กฎเซิร์ฟคือรถพังก็ต้องลง
คือ คือเมื่อกี้อ่ะกำลังวออยู่มันก็เลยไม่ทันคิดไงคะว่าเข้าใจไหมคะ
ไม่ไม่ให้เต๋ยเอาไปให้เต๋ยเอาไป
ว่างไหมครับจะเข้าไปเติมน้ำมันน้ำมันจะหมด
เขาปล่อยแล้วค่ะไม่เป็นไรพี่
อูอูอาหารอาหารเซอร์วิส
มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่อู่ไหมมีใครอยู่อู่ไหม
แป๊บนึงนะขอทำรถก่อน
เจอคนมีวอไม่มีอู
คนมีวอลอุ้มอยู่อะพี่มันเยอะเลยอะ
ไม่แก้มทิ้งรถไปเลยก็ได้มาพี่มาเดี๋ยวมันก็รีแล้วเอาซ่อมไปแล้ว
เข้าไปแล้วค่ะเดี๋ยวหนูไปเก็บที่บาคาร่านะพี่แชง
ไม่ทิ้งไว้นี่เลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ผมไม่อยากพาอ่ะพี่แชงมารับหนูได้ไหม
มันเข้ากระลาดมันเข้ากระลาด
โอเค
อันปลาตรงไหนวะ
มาแต่ง
ไม่คราวหลังเราต้องเราต้องลงนะพอเวลา
แล้วมา เจ เค นะ
คือหนูพยายามบออย่างเงี้ยแล้วหนูแบบไม่ทันได้ฉุกคิดไงพี่ว่า ว่าหนูแบบเอ้ยต้องลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ทันได้แบบไปแบบอย่างนั้นอะว่ามันเออเป็นกฎหรืออะไรอย่างเงี้ย
พูดไป
คราวหน้า
มึงอะต้องเตรียม service อะไรที่เรียบร้อยเว้ยกล่องซ่อม
คราวหน้าต้องนี่นะ
เกินงูกันปัญญาอ่อนน่ะไอ้เหี้ย
เวลาเรารถพังแล้วเราก็ต้องลง
กล่องนี้ได้จากความในใจ
พวกติดตู้เมื่อกี้ออกหน้าคุกป้าหลังเรีย
ใช่ใช่พวกติดตู้อะ
โอ้โหเหี้ยแล้วอยู่กันเยอะนะ
ฮะ
ไอ้แช่
อุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้มก่อนว่าไงว่าไง
เรียกไอ้แช่งครับไอ้แช่งขึ้นมาก่อน
ว่า
นี่นะ
เขากำลังจะบอกว่าป้าไม่ต้องเสลออ่ะเออเขาบอก
เออ
อ่า
จะใครโทรมาวะ
กูเนี่ยแหละครับ
เออจะบอกว่าเรื่องไอ้แก้มอ่ะไม่ต้องไปว่าน้องมันมาแค่คือเข้าใจใช่ป่ะถามว่าอารมณ์ feel อ่ะ
ไม่ไม่อ่าเข้าใจเข้าใจว่ามัน fail แหละตรงนั้นน่ะไม่ไม่
หมายถึงว่าอารมณ์ feel อารมณ์ feel จะบอกว่ามันอ่ะมันอ่ะไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้แบบว่าจะอย่างนั้นแต่คือแบบอยากอธิบายให้น้องฟังเฉยๆว่าถึงอ่ะมันจะพูดอย่างนั้นก็ก็ไม่ได้ถูกไหมว่ามีปืนก็ยิงลงมาดี
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ากูบัมจน
นี่ก็บอกนี่ก็บอกไปแล้วว่า
ซึ่งถาม
ต่อไปมันต้องลง
อ่ะจริงๆอ่ะคือเนี่ยไม่ได้ติดแต่แค่แบบเอออยากจะสอนน้องว่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรเพราะว่าอย่างตอนนั้นอ่ะคือมันไม่มีใครเลยฉันเข้าใจใช่ปะ
อืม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 เข้าใจเข้าใจ
มันไม่มีใครนะตรงนั้นเลยแล้วถามว่าแก้มบอจนแบบเพื่อนมาอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจนี่ก็นี่ก็เข้าใจนี่ก็นี่ก็ไม่รู้จะแก้สถานการณ์ยังไงเหมือนกันตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ก็ถามว่าอย่างนั้นอ่ะเออมันก็ได้เพราะว่าเพราะว่าอย่างเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วแต่ถามว่าเออก็
ถ้าเป็นคนอื่นนะมันก็จะมันมันก็จะไม่ดี
ก็ก็ถ้าคนอื่นเออมันจะไม่ดีเนี่ยเข้าใจเว้ยแต่คือแต่คืออันนี้มันเป็นกูกูก็แค่แบบอยากสอนน้องมันไงเห็นไหม
อืมอืมอืม
มึงคิดว่ากูเป็นคนแบบใจร้ายอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
เข้าใจไม่ได้ว่าแต่หมายถึงว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ว่ามึงแต่ว่าน้องมันก็ผิดจริงก็ต้องบอกไว้ว่ามันทำแบบนี้ไม่ได้
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้ก็เข้าใจแหละอารมณ์มันก็แบบอาจจะแบบยังไม่ยังไม่เคยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ก็รู้ว่าแก้มเออแก้มน่าจะไม่เคยเล่น story ใหญ่ขนาดนี้ถูกไหมล่ะเราก็
อืม
เราก็พยายามอธิบายให้ฟังเออแต่แต่ก็น้องก็น่าจะรับรู้แล้วแหละ
อืมอืมต่อไปน้องน่าจะไม่ไม่ทำแล้วล่ะแต่ก็บอกไปแล้วว่าแบบต่อไปอ่ะรถพังอ่ะยังไงก็ต้องลง
ก็ดีแล้วไปแล้วอุ้มใครอยู่เนี่ย
เออไม่ได้อุ้มอ่ะไปยืนคุยกับเขาเฉย
เสลือนะ
อ้าว
คือแบบคนจะเฉิดอ่ะไอ้เหี้ยรถพลิกไง
เลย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 แม่งเอากูไปฆ่าเลยเนี่ย
โอ้ยโทษทีครับ
โอ้โหไม่โทษทีแม่งอย่างแรงไง